สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง BOY ไดรเวอร์ นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรก ๆ ที่ผมได้ทำนะครับ ก็อยากจะมา แนะนำการ ฝึกหัดขับรถในเกียร์ธรรมดา นะครับ ซึ่งใคร ต้องการจะศึกษาเรียนรู้เริ่มต้นในการขับรถ นะครับ โดยเฉพาะในอาคารคลิปแรกนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ จะไปดูเกียร์ธรรมดาว่ามีลักษณะการฝึกหรือเราเริ่มต้น วิธีจะเริ่มต้นวิธีการจะฝึกเนี่ยทำยังไง นะครับ ซึ่งการฝึกเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็จะมีทั้งรถเก๋งและรถกระบะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมี2แบบอยู่แล้วรถในยุคนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ automatic แล้วก็ เกียร์ธรรมดาแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็ใครที่ฝึกรถเก๋งก็สามารถดูได้นะครับ ก็มันก็จะเหมือนกันเพียงแต่ว่า ความใหญ่ของรถแล้วก็การใช้ประโยชน์มันต่างกันเท่านั้นเองนะครับ รถกระบะก็จะใหญ่กว่ารถเก๋งนิดนึงยาวกว่านิดหน่อยนิดเดียว นะครับ แต่รถกระบะก็จะเป็นการบรรทุกข้างหลังก็สามารถบรรทุกได้แต่รถเก๋งก็คือนั่งอย่างเดียว บรรทุกของจากกระโปรงได้เล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเห็นเป็นรถกระบะก็ดูเป็นแนวทางได้เหมือนกันนะครับทั้งรถกระบะรถเก๋งนะครับเดี๋ยวเราไปชมเลยครับ มาต่อนะครับเราก็จะดูภายในรถก่อนนะครับว่า ส่วนสำคัญของผู้ขับจะมีส่วนใดบ้างนะครับ จริงๆแล้วประสาทสัมผัสเราในการขับรถเนี่ยจะอยู่2ส่วนคือส่วนที่เป็นมือและเท้านะครับโดยใช้ตาเนี่ยนะครับ สั่งดูเหตุการณ์แล้วก็ให้สมองสั่งการนะครับมือก็จะ control ในเรื่องของพวงมาลัย นะครับแล้วก็เรื่องของเกียร์ นะครับแล้วก็เบรกมือนะครับตรงนี้เป็นเบรกมือ เป็นเกียร์ นะครับพวงมาลัยแล้วก็ใช้ ให้สัมพันธ์กัน นะครับทีนี้เรามาดูเท้าก่อนแล้วกันนะครับดูด้านเท้าด้านล่างนะครับ สำหรับเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็จะมี3ส่วนอยู่ด้านล่างในบริเวณเท้านะครับ เท้าก็จะมีด้านซ้ายสุดก็จะเป็นคลัตช์นะครับ คลัตช์มีเอาไว้เพื่อเปลี่ยนเกียร์นะครับทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนเกียร์ให้ เร็วขึ้นหรือถอนเกียร์กลับเนี่ยเราก็จะต้องเหยียบคลัตช์นะครับก็คือคลัตช์ก็คือนี่นะครับ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านกลางคือเบรกนะครับเบรก ความลึกของเบรกต้องศึกษาเองครับคลัตช์และเบรก รถแต่ละยี่ห้อนะครับจะมีความลึกคลัตช์และเบรกไม่เท่ากันเพราะนั้นเราต้องรู้ใจรถด้วยว่ารถคันนี้เบรกตื้นเบรกลึกบางคันเนี่ยต้องเหยียบแรงๆต้องเหยียบเข้าไปลึกนิดนึงถึงจะเบรกอยู่อะไรเงี้ย บางยี่ห้อเบรกนิดเดียวครับ อยู่เลย นะครับถ้าใครไม่เคยใช้อยู่ดีๆเคยใช้รถเหยียบ แบบว่าเบรกมันลึกอะ แล้วมาใช้เบรกตื้นปุ๊บเหยียบปุ๊บกระชากหน้าขมำเข้าไปเลยครับเพราะว่า ไม่เคยใช้แล้วก็ไม่รู้ใจรถเงี้ย เพราะนั้นรถแต่ยี่ห้อเบรกคลัตช์จะไม่เท่ากันนะครับบางยี่ห้อก็คลัตช์ตื้น นะจะไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไรแต่ว่าก็รู้อยู่ นะครับ อันนี้สำหรับรถฟอร์ดนี่จะคลัตช์จะ ลงไปปานกลางนะครับค่อนข้างลึกลงไปนิดนึง นะครับส่วนขวาสุดตรงนี้เป็นคันเร่งนะครับ ส่วนใหญ่เบรกกับคันเร่งก็คือ แน่นอนนะครับเราก็ย้ำเข้าไปนะครับหลายๆท่านเผื่อศึกษาอย่างละเอียดเนาะ มันก็เป็นการขับเคลื่อนคู่กันคือถ้าเราเหยียบเบรกเราก็จะไม่เหยียบคันเร่งอยู่แล้ว นะครับเราถอนเบรกปุ๊บเราก็เหยียบคันเร่งต่อสำหรับรถนี้สมมติเท้าก็คือบังคับ3ส่วนนะครับเท้าซ้ายเป็นคลัตช์เท้าขวาเป็นเบรกและคันเร่ง นะครับเมื่อไหร่ที่เราเหยียบเบรกเราจะไม่เหยียบคันเร่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเนี่ย อันนี้เราก็ย้ำให้แม่นยำเนาะ เรามาดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็เบรกมือเบรกมือง่ายๆก่อนเนาะ เบรกมือเมื่อรถจอดนะครับเราต้องดึงเบรกมือขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยการรถไหลนะครับปลอดภัยไว้ก่อน นะครับรถรุ่นใหม่มันก็คงไม่ไหลหรอกโดยเฉพาะรถผมนี่หนักมากนะครับ หนักกว่ายี่ห้ออื่นเลยรุ่นยี่ห้อนี้ นะ แต่ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ในบางเวลานะครับขึ้นเขาก็ใช้ได้นะครับ ขึ้นเขาแล้วค้างเนินสูงๆอ่ะขึ้นเขาแล้วชันๆเงี้ยครับ เบรกมือช่วยแล้วก็เหยียบคลัตช์เพราะว่าถ้าไม่เบรกมือรถไหลถอยหลังแน่นอนนะครับผมเคยใช้อยู่บ่อยโดยเฉพาะขึ้นเขานะครับแต่แถวชัยภูมินี่เขาเยอะด้วย นะ ไม่ใช่ว่าเบรกมือเอาไว้จอดอย่างเดียวนะครับเบรกมือเอาไว้ช่วยในการยั้งรถเวลาขึ้นเนินแล้ว นึกภาพตอนขึ้นเนินนะครับหน้ามันจะเหินน่ะ รถมันจะถอยหลังนะครับถ้าเราเหยียบแต่คันเร่งเลียคลัตช์ไหมนะครับ ต้องใช้เบรกมือช่วยแล้วก็เร่งขึ้นไปนะครับได้2เหตุการณ์สำหรับประโยชน์ของเบรกมือ สำหรับเกียร์ก็เกียร์ธรรมดาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับเรามาดูกัน เกียร์ธรรมดา ก็จะมีหลายแบบ นะครับหลายยี่ห้อก็จะแตกต่างกันบางยี่ห้อบางรุ่นของรถหลายปีปีเก่าปีใหม่ก็ จะมีเกียร์5เกียร์บ้าง6เกียร์สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น Ford Ranger ก็จะมีทั้งหมด6เกียร์ นะครับมี6เกียร์ มีเกียร์ R เกียร์1 2 3 4 5 6ก็คือมีเดินหน้า6เกียร์เกียร์ถอยหลัง1เกียร์ นะครับ เกียร์เดินหน้า6ถอยหลัง1วันนี้เวลาเราฝึกขับรถเริ่มต้นทำไงเรารู้หมดแล้วมีพวงมาลัยแล้วเดี๋ยวรู้แล้วเกียร์อยู่ตรงกลางแน่นอนทุกยี่ห้อ แต่ว่าอาจจะเกียร์ต่างกันนะครับบางยี่ห้อมี5เกียร์ก็จะต้องเคลื่อนตามนะครับ สำหรับการเข้าเกียร์ฟอร์ดเดี๋ยวจะแนะนำอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันไม่เหมือนกับคนอื่นเราวันนี้เรามาทำคลิปฝึกกันก่อนเนาะ เราฝึกเริ่มต้นก่อนนะครับ เราฝึกเริ่มต้นเราต้องเริ่มจากเท้าฝึกการเหยียบนะครับถ้าเรามีรถนะ หรือไม่มีแล้วก็เดี๋ยวนี้มีสถานที่เรียนเราก็สามารถไปเรียนได้นะครับ ถ้าไปเรียนมีสอนเฉพาะตัวต่อตัวแล้วแต่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าเราสะดวกนะครับถ้าเราเรียนเนี่ยได้ความสะดวก อยากเป็นเร็วอยากได้ใบสอบเร็วก็ไปสอบ ได้นะครับ เหยียบฝึกเหยียบคลัตช์นะครับเขี่ยคลัตช์ก็เหยียบซ้าย <coughs> เหยียบซ้ายเหยียบ คลัตช์แล้วก็ ถ้าเราเหยียบคลัตช์คือเราเปลี่ยนเกียร์นะครับ สมมุติเหยียบคลัตช์เราจะไปเกียร์หนึ่งแล้วก็ ปัดสุด แล้วดันไปด้านหน้านะครับ เกียร์หนึ่ง พอปัดแล้วเราก็เหยียบคลัตช์แล้วค่อยปล่อยระหว่างปล่อยคลัตช์ก็เหยียบคันเร่งคู่ไปด้วย นะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่เหมือนรถรุ่นเก่านะครับรถรุ่นใหม่คือเราปล่อยคลัตช์เฉยๆเนี่ยค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกไปรถมันจะไปข้างหน้าเองโดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งก็ได้ นะครับหรือเราจะเหยียบคันเร่งเสริมก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผู้หัดใหม่นะครับถ้าเรามีรถแล้วให้เราเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ ฝึกการ เคลื่อนที่เกียร์หนึ่งก่อนนะครับหาบริเวณที่โล่งๆนะครับที่เราจะเจอบ่อยคือสนามโรงเรียนถ้าเราอยู่บ้านนอกนะ ช่วงนี้น่าจะอยู่ต่างจังหวัดกันเยอะ เราก็อาศัยสนามโรงเรียนหรือสวนสาธารณะที่มันเป็นที่โล่ง นะครับหรือถนนที่คนไม่ค่อยใช้อ่ะเราก็ฝึกเดินหน้ายาวๆเลยนะครับ ไม่ต้องเดินหน้าเลี้ยวเลี้ยวอะไรให้มันวุ่นวายนะครับมันเลี้ยวเดี๋ยวมันก็รู้เองครับ วันแรกเราก็เดินหน้าตรงถอยหลังตรงก่อน เดินหน้าตรงนะครับจะตรงได้ไงครับก็ดูที่พวงมาลัยครับพวงมาลัยบิดนี้มันตรงอยู่แล้วนะครับรถใหม่ๆไม่ใช่รถรุ่นเก่าถ้ารถรุ่นเก่ามันมีกินซ้ายกินขวารถมันเริ่ม เก่าแล้วเงี้ยนะครับ เพราะนั้นเราก็ฝึกถอยหลัง เข้าเกียร์เหยียบคลัตช์เบรกนะครับ พอเราจะหยุดเราก็เบรกเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ พอหยุดเหยียบคลัตช์แล้วเราก็เบรก นะเหยียบคลัตช์แล้วเราก็เบรก แล้วเราก็ทีนี้เราถอยหลังบ้างเราซ้อมถอยหลังเราก็เหยียบคลัตช์เท้าซ้าย ตรงนี้เราก็จะเหยียบคลัตช์ไปนะครับเหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์แล้วก็ เข้าเกียร์ถอยหลังเกียร์ถอยหลังของฟอร์ดมันจะต้องยกแหวนตรงนี้ยกแหวนขึ้นแล้วก็ เข้าเกียร์หนึ่งครับยกแหวนแต่เหมือนเข้าเกียร์หนึ่งยกแหวนตรงนี้ขึ้น แล้วเข้าเกียร์หนึ่งดันเข้าไปนี้ก็เป็นเกียร์ถอยหลัง นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับค่อยปล่อยคลัตช์พร้อมกับการเหยียบคันเร่ง นะครับค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับเราย้ำว่าค่อยๆปล่อยแล้วก็ค่อยๆเหยียบคันเร่งให้ประสานกันให้มันสวนทางกัน นะครับจนปล่อยคลัตช์สุดแล้วก็ถอยหลังตรงนะครับก็ถอยช้าๆ หรือไม่ต้องเหยียบคันเร่งก็แล้วแต่นะครับ คือทำไงครับฝึกความคุ้นเคยนั่นเอง ถ้าคนไม่คุ้นเคยอ่ะมันก็จะทำผิดๆถูกๆไปทั่ว มันเกร็งนะครับก็คือไม่คุ้นอ่ะไม่คุ้นแล้วมันก็เกรงกลัวอย่างนั้นนี้ยิ่งคนกลัวก็จะช้านิดนึงถ้าคนไม่กลัวรถก็จะฝึกได้เร็วกว่าคนที่ช้าแต่แล้วจริงๆแล้วก็ฝึกได้หมดแต่ว่าความเร็วมันจะไม่เท่ากันเท่านั้น นะครับฝึกเดินหน้าฝึกถอยหลังไปเรื่อยๆประมาณนี้ นะครับ ฝึกการ ทีนี้พอฝึกเดินหน้าถอยหลังได้คล่องแล้วก็ ฝึกการขับเลี้ยวโค้งนะครับการโค้งการ เลี้ยวเดินหน้าก่อนนะครับอย่าเพิ่งถอยหลังถอยหลังมันจะค่อนข้างยาก เดินหน้าแล้วก็ขับรถวนไปวนมานะครับ ฝึกเปลี่ยนเกียร์นะครับเกียร์หนึ่งคล่องแล้วเกียร์หนึ่งคล่องแล้วก็ ลองวิ่งดูเกียร์หนึ่งแล้วลากแล้วเปลี่ยนเป็นเกียร์สอง วิ่งวิ่งอยู่นะครับแล้วก็เหยียบคลัตช์เปลี่ยนเลยครับเกียร์สอง เปลี่ยนเกียร์สอง นะเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หก แต่จริงๆแล้วก็ฝึกสองสามเกียร์ก็พอได้แล้วนะครับ ต้องทำบ่อยๆครับ ทำขับซ้ำๆวนๆไปเรื่อยๆทักษะมันเกิดขึ้นเองครับเกิดขึ้นจากการทำซ้ำความสนใจนี่แหละครับ เพราะนั้นถ้าแน่นอนครับใครที่ฝึกภายในวันเดียวภายใน1เดือน เราจะไปเก่งสู้กับ ผู้ที่ ขับมาเป็นปีๆหรือผู้ประสบการณ์การขับมากๆก็คงไม่ได้ นะครับ แต่ปัจจุบันปัญหาณปัจจุบันนี้ที่เกิดอุบัติเหตุหรือมีปัญหาเนี่ยมันเกิดจากจรรยาบรรณมากกว่านะ ผมดูแล้วฝีมือการขับทุกคนมีฝีมือหมด นะครับแต่อุบัติเหตุที่เกิดแต่ละครั้งคืออะไรครับส่วนใหญ่จะเกิดจาก การหลับใน หรือต้องการแกล้งกันหรือแข่งขันกันหรือความประมาทอะถ้าไม่ประมาทก็หลับใน ส่วนใหญ่จะไม่เกิดจากว่ารถไม่แรง ขับรถผิดพลาดในน้อยมาก นะครับส่วนใหญ่จะเป็นปัญหานี้ ก็ลองทำซ้ำบ่อยๆนะครับ นะทีนี้การเข้าเกียร์ เดี๋ยวก็จะแนะนำอีกทีนะครับว่าเข้าเกียร์ยังไง ฝึกการเหยียบคลัตช์เมื่อกี้เดินหน้าอะไรขับได้คล่องแล้วก็ทำบ่อยๆทำซ้ำไปใครยังไม่มีรถก็ แก้ปัญหาโดยการทำในอากาศก่อนนะครับเราก็มโนก่อนว่าเรามีรถละ <laughs> มือซ้ายแล้วก็ฝึกเข้าเกียร์เหยียบเท้าซ้ายเหยียบคลัตช์ฝึกเข้าเกียร์ค่อยปล่อยไปเกียร์ข้างขวาเหยียบเบรก อะไรเงี้ยพวกนี้เราก็ลองฝึกได้นะครับจริงๆแล้วมันก็ สามารถฝึกแต่จะให้ดีที่สุดก็คือต้องลองฝึกกับรถเนี่ยแหละครับ ถ้าไม่มีก็คงต้อง เรียน หรือถ้ามีรถยืมเขาก็ พยายามรักษาความปลอดภัยนิดหนึ่งนะครับก็ไม่ต้องขับเร็วมาก เรายังไม่นั่นก็ไม่จำเป็นต้องขับเร็วไม่มีเหตุเราก็ค่อยๆขับไปนะครับ นะถ้าขับช้ามันก็ไม่เกิดเรื่องอะไรขับเร็วมีโอกาสแบบว่าลืมเบรกลืมอะไรตื่นเต้นอย่างเงี้ยมันเกิดได้หมด แต่ถ้าคนขับคล่องแล้วปัญหาพวกนี้มันไม่มีหรอกครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอนการเข้าเกียร์นะครับเข้าเกียร์รถฟอร์ด6เกียร์เป็นยังไงเอาไปซ้อมการเข้าเกียร์เข้าเกียร์ก็ต้องเข้าบ่อยๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับผมฝาก กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในคลิปแรกของผมเลยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ